ค่ะเขียนวันที่หรือยัง ค่ะ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ เท่าไหร่แล้วคะ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะให้เติมเครื่องหมาย จงเติมเครื่องหมาย อะไรคะ มากกว่า หรือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง นะคะ อ่าเป็นไงคะ สังเกตให้ดีๆโจทย์นี้ไม่ต้อง ไม่ต้องคำนวณเลย นะคะ สังเกตจากตัวเลขด้านซ้ายมือกับขวามือ นักเรียนก็นำมา เปรียบเทียบกันนะคะ มีห้าข้อนะคะ เขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าไว้นะคะ อ้าวข้อที่หนึ่ง ห้าสิบเก้าลบด้วยสี่อ่าด้านซ้ายมือเห็นไหมคะขวามือก็หกสิบเก้า ลบด้วยสี่ อ่าเติมเครื่องหมายอะไรดีคะ ต่อไปข้อ ที่ สอง ข้อที่หนึ่งใครยังไม่ตอบคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง เก้าสิบสองลบด้วย ยี่สิบแปด นะคะ เอาเติมเครื่องหมายอะไรดี มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าสิบสามลบด้วยยี่สิบแปด ไม่ต้องคำนวณไม่ต้องลบกันนะนักเรียนสังเกตดู จำนวนด้านซ้ายมือกับขวามือนะคะลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เจ็ดสิบลบด้วยยี่สิบหก แปดสิบลบด้วยสามสิบหก ต่อไปข้อที่สี่ หกสิบสองลบด้วยยี่สิบสาม นะคะ อ่าด้านขวามือก็หกสิบสองลบด้วยสามสิบแปด ต่อไปเรียบร้อยไหมคะ ใครยังไม่เสร็จคะ ข้อที่ห้าค่ะหกสิบเอ็ดลบด้วยสามสิบเก้า อ่าแล้วก็หกสิบสองลบด้วยสี่สิบ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้เลยค่ะ ขีดเส้นใต้เลยนะคะ มาดูคำเฉลยกัน อ่านักเรียนตรวจนะคะข้อที่หนึ่ง เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรคะ อ่านักเรียนดูที่เลขอะไรเหมือนกันบ้าง นักเรียนก็ไม่ต้องมานั่งลบเลยเห็นไหมคะเลขสี่เหมือนกันเอาตัดออกไปเพราะฉะนั้นซ้ายมือก็เหลือห้าสิบเก้ากับหกสิบเก้า ห้าสิบเก้าก็ต้องน้อยกว่าหกสิบเก้าใช่ไหมคะ ข้อที่สองอ้าวจำนวนเติมเครื่องหมายอะไรคะ ก็น้อยกว่านะคะ ลบยี่สิบลบด้วยยี่สิบแปดเหมือนกันอ้าวตัดออกไปฉะนั้นเก้าสิบสองก็ต้องน้อยกว่า เก้าสิบสาม ข้อที่สาม เติมเครื่องหมายอะไรคะ เจ็ดสิบลบด้วยยี่สิบหก เท่ากับ แปดสิบลบด้วยสามสิบหกนักเรียนสังเกตดู ที่ตัวเลขข้างหน้า ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือซ้ายมือเจ็ดสิบพอขวามือไปเพิ่มอีกสิบเป็นแปดสิบทีนี้มาดูที่ตัวลบบ้าง ซ้ายมือ ลบด้วยยี่สิบหกขวามือ เป็นยังไงคะ จากลบด้วยยี่สิบหกเพิ่มไปอีกสิบก็เป็น ลบด้วยสามสิบหกเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตดูสิ สองจำนวนนี้ก็ต้องเป็นยังไงกัน เท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ ด้านขวามือนะคะตัวตั้งก็จะเพิ่มไปสิบ ส่วนตัวลบก็เพิ่มไปสิบส่วนด้านซ้ายมือนั่นก็จะได้น้อยกว่าด้านขวามือทั้งตัวตั้งตัวลบน้อยกว่า อย่างละสิบเห็นไหมคะตัวตั้งน้อยไปสิบ ตัวลบก็น้อยไปสิบเพราะฉะนั้นก็ต้องเท่ากันนะคะ ข้อที่สี่ อ่ามากกว่ามากกว่านั่นเองใช่ไหมคะนักเรียน นะคะ หกสิบสองลบด้วยยี่สิบสาม ก็ต้องมากกว่าหกสิบสองลบด้วย สามสิบแปด นะคะ อันนี้ตัวลบน้อย ฉะนั้นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นยังไงคะก็ต้องมากกว่าไอ้ตัวที่ที่ลบมากกว่าใช่ไม่ใช่ อ่าด้านซ้ายมือตัวลบจำนวนน้อยกว่าด้านขวามือ ผลลบออกมานะคะซ้ายมือก็ต้องมากกว่าขวาขวามือเพราะว่าตัวลบน้อยกว่านะคะ ข้อที่ห้า ตอบอะไรเอ่ยข้อที่ห้า อ่าเอาดูให้ดีดูให้ดี เท่ากับ นะคะสังเกตดูว่า นักเรียนดูนะตัวตั้งซ้ายมือหกสิบเอ็ดพอขวามือหกสิบสองเอาเพิ่มไปหนึ่งใช่ไหม พอดูซ้ายมือตัวลบลบด้วยสามสิบเก้า พอขวามือตัวลบลบด้วยสี่สิบเพิ่มไปหนึ่ง ใช่ไหมคะขวามือเนี่ยตัวตั้งเพิ่มไปหนึ่งตัวลบก็เพิ่มไปหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อลบออกมา ก็ต้องได้คำตอบเป็นยังไงกันเท่ากัน นะคะใครถูกหมด ห้าข้อ อันไหนยกมือสูงสูง อ้าวสี่ สามสองหนึ่งไม่ถูกเลยมีไหม เอามือลง ลง เอาเดี๋ยวถามใหม่เอาเดี๋ยวถามใหม่ นะคะ เป็นไงคะพอจะเข้าใจไหมคะนักเรียน เข้าใจนะคะ เอาวันนี้มาดูกันต่อเรื่องการวัดความยาว นะคะการวัดความยาว